ไปสู่วัฒนธรรมอื่นนั้น เราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องเรียกว่ายอมรับ กฎเกณฑ์ ยอมรับหลายสิ่งหลายอย่างของวัฒนธรรมนั้น เพื่อเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้เป็น ผู้หนึ่งที่อยู่ในสังคมหรือว่าวัฒนธรรมนั้น ยกตัวอย่างเช่นนะครับมิชชันนารี ฮัดสันเทเลอร์เนี่ยไปที่ประเทศจีน ท่านก็ได้อยากจะ ปรับตัวเข้ากับสังคมเข้ากับ คนจีนนะก็เลยยอมที่จะใส่เสื้อคนจีนแล้วก็ไว้ผมเปียเหมือนคนจีนอะไรนะทานข้าวทำ พูดภาษาจีนทุกอย่างนี้นะเป็นคนจีนเพื่อเขาจะได้อยู่ท่ามกลางคนจีนเพื่อเขาจะได้ประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ และบุคคลอีกท่านหนึ่งที่เราเห็นก็คือ เปาโลได้พูดถึงในหนังสือ1โครินธ์บทที่9ข้อ19ถึง23ได้เห็นชัดบอกว่าข้าพเจ้ายอมตัวเป็น คนทุกแบบทุกชนิดเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ช่วยเหลือบางคนจะได้รับความรอด นะครับเพื่อ ข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เพื่อฤทธิเดชของข่าวประเสริฐนั้นจึงจะได้ขยายทั่วโลกนี้ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความคิดสำหรับผมในเช้าวันนี้เพื่อที่จะให้เราลองคิดดู ว่าถ้าพวกเราทุกคนนะครับมีความเข้าใจมีการยอมรับและก็มีการยอมที่จะปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ในแบบนะฮะเรียกว่าบังเกิดเป็นเนื้อหนัง ผมเชื่อแน่ว่าชีวิตของเราชีวิตคริสตจักรชีวิตสังคมคริสเตียนเหล่านี้จะมีอิทธิพล นะฮะอิทธิพลเพราะว่าถ้าชีวิตของเราแต่ละคนมีลักษณะอย่างนั้น สำหรับความคิดของผมก็เหมือนกับที่พระเยซูตรัสว่า เป็นเหมือนกับเชื้อขนมปังเมื่อมีเชื้อนิดหน่อยใส่เข้าไปใน แป้งนั้น ขนมปังก็จะฟูขึ้นนะฮะ และผมก็เชื่อว่าถ้าเรามีเชื้อ แห่งการบังเกิดเป็นเนื้อหนัง ในทัศนะในความคิดและในการปฏิบัติอย่างพระเยซูนั้น ชีวิตของเราจะมีอิทธิพลคริสตจักรของเราก็จะมีอิทธิพลอย่างแน่นอน ที่จะเป็นเหมือนเชื้อที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้าท่ามกลางพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ผมก็อยากจะให้ข้อคิดแบบ นะฮะง่ายๆกับพวกเราในเช้าวันนี้ สิ่งแรกที่ผมอยากจะนำมาพูดก็คือก่อนที่พระวาทะมาบังเกิดเป็นมนุษย์นั้น ในพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระวาทะทรงดำรง คือพระวาทะนั้นไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นหรือว่า เพิ่งมาใน เวลาที่อยู่ในโลกนี้ไม่ใช่บอกว่าพระวาทะ หรือถ้าเราพูดภาษาง่ายๆคือพระเยซูมีมาก่อนแล้ว พระเยซูเป็นพระวาทะที่เริ่มแรกเหมือนกับว่าเมื่อเดิมนั้นมีพระเจ้า นะเราอย่าไปเสียเวลาบอกว่าแล้วพระเจ้าเกิดอย่างไงและใครสร้างพระเจ้านี้คงไม่มีประโยชน์นะครับเถียงกันโลกแตกก็คงไม่ถึงแน่เพราะฉะนั้นเราต้องโดยความเชื่อเรารับว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่แล้วนะครับทรงอยู่แล้วพระวาทะก็ทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า นะครับมีหลายศาสนามีหลายนิกายนี้บอกว่าพระเยซูน้อยกว่าพระเจ้าด้อยกว่าพระเจ้าต่ำกว่าพระเจ้าพระเยซูเป็น ผู้ที่เรียกว่า เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้า นะฮะก็มีหลายคณะนิกายหลายลัทธิก็พูดอย่างนั้นแต่พวกเราเชื่อว่าพระเยซูพระวาทะนั้นเป็นพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า พระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งโดยผ่านพระวาทะนั้น นะเมื่อเวลาพระเจ้าทรงตรัส นะพระเจ้าบอกจงมีแสงสว่างพระจงมี ฟ้าจงมีแผ่นดินจงมีน้ำจงมี โดยพระวาทะโดยพระคำนะหรือในยอห์นบทที่1บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่ถูกสร้างขึ้นมานี้ไม่ได้ถูกสร้างโดยผ่าน พระวาทะหรือพระเยซูคริสต์นะนี่ก็เป็นความเชื่อเบื้องต้นสำหรับพวกเราทุกคน และต่อมาก็บอกว่าในพระวาทะคือชีวิต นะซึ่งทำให้เราเห็นสอดคล้องกับพระเยซูบอกว่าพระบุตรนั้นคือพระองค์นี้เป็นความจริงเป็นทางนั้นและเป็นชีวิต และ ยอห์นบทที่1บอกว่า พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตนะเพราะฉะนั้นพระวาทะนั้นเป็นชีวิตและเป็นความสว่างของมนุษย์ นะเราทราบว่า ชีวิตนั้นเป็นความสว่าง นะเมื่อมีอายุมากขึ้นมากขึ้นผมก็ชอบคิดนะชอบคิดลึกๆคิดอยู่เสมอว่าเอ๊ะเรานี่เป็นมายังไงเนี่ยอยู่ๆเรา ก็เป็นตัวเราเองแล้วก็มีความรู้สึกแล้วก็มีความคิดแล้วก็มี ถ้าเราไม่มีความรู้สึกนั้นถ้าเราไม่มีตัวตนอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่ที่ไหน คิดอยู่เสมอนะฮะคิดว่าเอ๊ะอยู่ๆเราก็ being ของเราหรือความเป็นตัวตนก็เกิดขึ้นยังไงนะครับซึ่งทำให้ผมคิดว่านี่คือชีวิต ชีวิตนี้ก็คือพระเจ้าให้เมื่อพระเจ้าให้ชีวิตนี้ทำให้เรา เข้าใจหลายอย่างและทำให้เราสามารถที่จะ มี ความคิดอย่างพระเจ้าและเรามีความตั้งใจและเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายให้กับเรา และเราก็มีลมหายใจ นะครับอันนี้ก็เรียกว่าถ้าเรา เข้าใจว่าชีวิตที่พระเจ้าให้นั้นเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ นะครับแล้วก็ข้อคิดบอกว่าความสว่างส่องเข้ามาในความมืดความมืดก็ไม่ได้เข้าใจความสว่างนั้น ก็คือว่า พระคำก็ได้พูดถึง นะจอห์นได้พูดถึงว่าพระเยซูได้เข้ามาในโลกนี้แต่โลกนี้ ไม่เข้าใจพระเยซูและไม่ยอมรับพระเยซู นะครับนี่ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่พวกเรา เข้าใจว่า ทำไมคนถึงต่อต้านคริสเตียนทำไมคนถึงต่อต้านความเชื่อคริสเตียนซึ่งเวลานี้เรียกว่าเราก็ได้พบ หลายมุมโลกก็ทำลายคริสตจักรทำลายคริสเตียนทำลายพระคัมภีร์ก็เต็มไปหมดนะครับเพราะอะไรเพราะความสว่างกับความมืดเข้ากันไม่ได้ นะฮะก็ เป็นสิ่งที่เราเข้าใจว่านั่นแหละเป็นเริ่มต้นหรือว่าเป็นเบื้องหลัง ที่พระวาทะหรือพระเยซูได้ ก่อนมาบังเกิดเป็นเนื้อหนังนะครับทีนี้ให้เรามาดูว่าเมื่อพระเยซูทรงบังเกิดเป็นเนื้อหนังแล้ว ความเป็น being ของพระเยซูกับการกระทำ doing ของพระเยซูนั้นมีอะไรบ้างนะครับในจอห์นในฟิลิปปีบทที่2ข้อ6บอกว่า ไม่ทรงยึดติดในฐานะดั้งเดิมในความเป็นพระเจ้า นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่พระเยซูได้มีท่าทีเช่นนั้นไม่ยึดติด ไม่คิดว่าตนเองเป็นพระเจ้าก็เรียกว่าไม่ยอมลงมาจากพระบัลลังก์ของพระองค์ และไม่ยอมที่จะเสียสละความเป็นพระเจ้าใน ช่วงระยะหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ยอมเสียสละนะครับไม่ยึดติด แล้วข้อคิดที่สองในข้อที่7บอกว่าทรงยอมเสียสละทุกสิ่ง นะความเป็นมนุษย์ในองค์พระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ยอมเสียสละทุกสิ่ง เดี๋ยวเราจะไปข้อ3เราจะได้มาประยุกต์ว่าชีวิตของพวกเราที่อยู่ในลักษณะเป็นแบบ บังเกิดเป็นเนื้อหนังเนี่ยเราจะปฏิบัติตัวยังไงโดยเอาแบบอย่างของพระเยซูเนี่ยมาเป็นบทเรียนชีวิตของพวกเรานะครับยอมเสียสละทุกสิ่ง รับสภาพความเป็นมนุษย์ ง่ายไหมฮะจากความเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ จากความเป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธานุภาพทรงเป็น เจ้าจักรวาลแต่ยอมมา รับสภาพความเป็นมนุษย์ที่มีความจำกัดอยู่ในเนื้อหนังอย่างนี้ และยิ่งกว่านั้นไม่มีพลังกำลังอย่างพระเจ้า แล้วก็เลวกว่านั้นอีกก็เต็มไปด้วยความชั่วความบาปความสกปรกในชีวิต แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าแม้ว่าอยู่ในสภาพความเป็นมนุษย์แต่พระเยซูปราศจากความบาป ไม่มีความบาปในพระองค์อย่างพวกเราที่เป็นมนุษย์นะครับ และที่นี่บอกว่าในข้อ 8 บอกว่าทรงถ่อมพระองค์ลง ถ่อมจนถึงขนาดไหนฮะถ่อมจนเชื่อฟังพระบิดา จนถึงความมรณาบนไม้กางเขน นะเมื่อเวลาผมสอนอยู่ในเซมินารีนะฮะผมก็มักจะถาม นักศึกษานะในโรงเรียนก็ถามว่า พวกเราคิดว่าการวัดความเป็นผู้ใหญ่หรือการวัดวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อคริสเตียนเนี่ย คุณใช้อะไรเป็นเครื่องวัด หลายคนก็พูดถึงการนมัสการการถวายทรัพย์การรับใช้การอะไรสิ่งเหล่านั้นก็ดีทั้งนั้น นะบางคนก็บอกอธิษฐานกี่ชั่วโมงต่อวันแล้วอ่านพระคัมภีร์กี่บทต่อวันเพื่อการพิสูจน์ถึงความ ก็ดีก็ถูกแต่ว่าผมยังรู้สึกว่าไม่จริง ไม่ใช่บางคนก็เป็นนักอธิษฐานแต่ความเป็นวุฒิภาวะคริสเตียนเขาเนี่ยก็เรียกว่าแย่มาก บางคนก็อธิษฐานเวลานมัสการก็ร้อนเหมือนไฟเลย นะแต่พอออกจากโบสถ์แล้วก็เรียกว่าไฟเผาคนอื่น นะครับก็เป็นอย่างนี้เยอะเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นเครื่องวัดความ เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณฝ่ายความเป็นคริสเตียนเมื่อผมศึกษาพระคัมภีร์หลายปีหลายปีผ่านมา ก็ได้ค้นพบคำหนึ่งที่พระเยซูทรงตรัส ในสวนเกตเสมเน ที่ก่อนที่พระเยซูจะยอมที่จะขึ้นสู่บนไม้กางเขนนั้น พระเยซูก็ต่อสู้นะดิ้นรนเรียกว่า struggle ในความคิดความรู้สึกของพระเยซูว่าเอาไหมยอมไหม จะขึ้นไม้กางเขนไหมจะทีนี้นะฮะ ด้วยเหตุนี้พระเยซูถึงอธิษฐานบอกถ้าเป็นไปได้ขอให้จอกนี้เลื่อนไปได้ไหม พระเยซูก็ขอนะไม่ใช่ไม่ขอนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเห็นนั่นแหละเป็นเครื่องวัดความเป็นผู้ใหญ่หรือวุฒิภาวะความเป็นคริสเตียนก็คือคำอธิษฐานของพระเยซูว่าไม่ให้ตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระบิดาผมเลยคลิกเลยบอกใช่ละนี่แหละ นะฮะเป็น เครื่องวัดความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ผู้ใหญ่ฝ่ายความเป็นคริสเตียนถ้าชีวิตของเรายอมที่จะทำตามทุกอย่างไม่มีข้อแม้ไม่มีการเรียกว่าแม้จะต้องเสียชีวิตก็ยอมอย่างพระเยซูคริสต์ผมคิดว่านั่นแหละเป็นเครื่องวัดความเป็นผู้ใหญ่ ฝ่ายวิญญาณและก็ฝ่ายความเป็นคริสเตียนผมมี คำอธิบายเยอะแต่ผมอยากจะทิ้งความคิดให้เราว่านั่นแหละเป็นสิ่งที่ผมค้นพบทั้งตัวผมเองด้วยแล้วก็ศึกษาชีวิตคริสเตียนผู้รับใช้มากมายนี้ว่าใช่ ถ้าชีวิตของพวกเรา ยอมที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา แม้ ความตายแม้ความเสียเปรียบแม้เสียผลประโยชน์ส่วนตัวทุกอย่างเรายอมแสดงว่าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริง นะครับและพระคัมภีร์ก็อ่านต่อบอกว่าทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความตายบนไม้กางเขน นั่นแหละเป็น พฤติกรรมชีวิตหรือวิถีชีวิต ท่าทีชีวิตของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในโลกนี้หลังจากที่บังเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว หลังจากที่มีเนื้อหนังความเป็นมนุษย์พระองค์ทรงกระทำเช่นนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นเราทำได้ไหมในความเป็น ชีวิตของเราเนี่ยความเชื่อในพระเจ้านะครับเอาละทีนี้เรามา ข้อใหญ่สุดท้ายคือในการประยุกต์ ความคิดไอเดียเกี่ยวกับเรื่องชีวิตแบบบังเกิดเป็นเนื้อหนังของเราแต่ละคน เราจะประยุกต์ใช้อย่างไงในชีวิตของเรา นะครับประการแรกที่เราเห็นก็คือจะไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์ฐานะตำแหน่งความสำคัญของตนเอง ถ้าเราอยากจะเข้าไปสู่ชีวิตของคนอื่นเราอยากจะเข้าสู่ที่ที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่นเพื่อนำมาชีวิตใหม่ให้เขาเพื่อนำมาความหวังใหม่นำมาเพื่อนะครับเขาจะได้รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับตัวเราเองนี้ไม่ว่าเราจะมียศถาบรรดาศักดิ์ยังไงเราจะสูงใหญ่ สูงขนาดไหนมีฐานะรวยขนาดไหนมีตำแหน่งสำคัญยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไม่สำคัญ เราพร้อมที่จะสละ เราพร้อมที่จะเรียกว่าภาษาอังกฤษเรา put aside ยอมฝากไว้ก่อนยอมทิ้งไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนแต่พวกเราที่เป็น นะชาวเอเชียคนไทยเรานี่นะครับยากมากเลย นะครับ รู้สึกว่าเรา มุ่งมั่นถ้าเราโตแล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราศึกษาสำเร็จแล้วเราจะต้องเรียกว่าอยู่ใน ยศที่เราต้องการอยู่ในฐานะที่เราต้องการพอเราไปถึงปุ๊บเนี่ยลงมายาก และการสำแดงชีวิตของเราก็ยากที่จะเป็นคนถ่อม นะฮะ เราจะได้เห็นไหมครับเวลาเราแนะนำตัวเองเนี่ยเราก็จะพูดถึงตำแหน่งของเราเราพูดถึงเรียกว่าอิทธิพลของเราเพื่อจะข่มคนอื่น ว่าผมเป็นนั่นนั่นนั่นตำแหน่งสูงขนาดไหนมีปริญญาขนาดไหนเนี่ยเรามักจะข่มคนอื่นไว้ก่อน เพราะฉะนั้นนั่นไม่ใช่พระเยซู ถ้าเราอยากจะไปที่เรียกว่า homeless ถ้าอยากจะไปหาคนยากคนจนเนี่ยถ้าเราลงไปนี่นะครับ ใส่สูทอย่างนี้ไปแล้วใส่อะไรไปนี่แล้วก็ มีสารพัดอย่างนี้นะครับแล้วก็เอานามบัตรไปมีนะเรียกว่าฐานะอะไรตำแหน่งอะไรนี้คุณคิดว่าคุณจะเข้าพวกเขาได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการยอมที่จะไม่ถือทุกอย่างที่ นะสังคมนี้ให้กับเรา เรายึดอย่าไปยึดไว้นะครับแล้วก็ข้อ2บอกว่ายอมรับสภาพอย่างเดียวกับผู้ที่เราจะทำการช่วยเหลือเขา นะครับ จำเป็นเหลือเกิน ผมจำได้ว่าสมัยเรียนที่ฟูลเลอร์นะครับก็มีเรียกว่ามีวิชาหนึ่งเรียกว่านะฮะสังคมหรือในเรียกว่ามนุษยศาสตร์หรืออะไรนี้นะครับอาจารย์ก็เรียกว่า ให้การบ้านพวกเราจะต้องไปอยู่ที่downtown LA แล้วก็จะไปอยู่กับ homeless เนี่ย3 คืน นะครับแล้วก็อยู่อย่าง homeless นะครับ ยากไหม ยากครับ นะฮะนักศึกษาส่วนใหญ่ก็มาจากเรียกว่า upper middle class หรืออย่างน้อยก็ middle class เรียกว่าผู้ที่ มีฐานะดีแล้วก็มีการศึกษาดีมีหลายอย่างแต่จะอยู่กับคนเหมือนกับ homeless เนี่ยยากมาก นะฮะความหนาวความเย็นหรืออะไรสารพัดอย่างนี้ ถ้าเราทำไม่ได้ก็หมายความว่าเราไม่สามารถปรับตัวเข้ากับพวกเขาได้ ถ้านะครับขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้เรียกผมไปปรนนิบัติรับใช้ homeless ถ้าไปแล้วก็คงจะต้องปรับกันเยอะ แล้วเชื่อว่าถ้าพระเจ้าเรียกคนหนึ่งคนใดที่จะไปปรนนิบัติรับใช้คนประเภทไหนผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงให้มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนตัวเองที่จะให้เข้ากับสภาพสถานการณ์แบบนั้นได้ นะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้อย่างเช่นนั้น แต่ที่ผมพยายามที่จะท้าทายพวกเรานั้นก็คือว่าผมเชื่อว่าแม้จะท้าทายถูกต้องขนาดไหนเรียกว่ามีอิทธิพลมี Impact กับพวกเราขนาดไหนพวกเราก็คงทำไม่ได้ 100% แต่อย่างน้อยผมก็อยากจะให้เราเริ่มต้นและก็พยายามที่จะพัฒนาชีวิตของพวกเราให้มี